พญานาคพญานาคพญานาค โอ้โหทุกคนสวยนะ ถ้ามาวันปกติผมว่าน่าจะเหมาะนะครับโอโรจิมารุด้วยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับทุกคนเริ่มต้นหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทไดโนเสาร์แปลงร่างหุ่นยนต์บาคุกันราคาประหยัดย่อมเยาวมาก on demand นะครับทุกคนหุ่นยนต์แปลงร่างหมดเลยครับคนแน่นเลยครับ ดงเต่า ป่าเพียบเลยทุกคนโอ้ my god พญานาคทั้งหมดเลยวัดดอนใหญ่ วัดดอนใหญ่ทุกคนมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับพญานาคกันใช่ป่ะแต่ว่าวันนี้ผมอยากจะมาถ่ายเป็นคลิปแบบเต็มๆให้ทุกคนได้ดูว่าตกลงแล้ววัดดอนใหญ่เขามีอะไรภายในวัดบ้างนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูว่ามีพญานาคแบบไหนยังไงคือผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันมาเป็นครั้งแรกแต่ว่าตอนนี้มีคลิปนะครับของ TikTok เนี่ยไวรัลนะครับทุกคนแล้วก็พอหลังจากคลิป TikTok ไวรัลปุ๊บเนี่ยคนก็แห่กันมาเยอะมากครับเนี่ยดูดิที่จอดแน่นรถไปหมดเลยตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงคนแน่นไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในวัดมีอะไรตามสไตล์ของช่อง JinnyRetroGame นะเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเดี๋ยวไปดูพญานาคกันไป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  go go go
ကားတစ် စီးပြီး တစ်စီးညီ ညီစီပေးပါရန်မစီဘူးဆိုရင်နောက်တစ်စီးနဲ့မတော်တဆထိမိကားပျက်စီးတော့မှာကြောက်လို့ပါရှင်။
โอเค
นะครับสำหรับท่านที่ข้ามถนนนะครับให้ข้ามทางม้าลายเท่านั้นนะครับ
ข้ามถนนกันมาก่อน นี่ฮะ โอ้โหคน
นะครับสำหรับท่านที่ข้ามถนนนะครับให้ข้ามทางม้าลายเท่านั้นนะครับ
คนบาน
ให้ท่านข้ามทางม้าลายเท่านั้นนะครับ
มีสิ่งสักการะบูชานะครับอยู่ตลอดแนวเลย โอ้โหเฮ้ยคนแน่นว่ะจริงๆคนแน่นมากเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูพญานาคกันด้วยนะแต่ว่าตอนนี้เราไป ดู feel บรรยากาศนะอันนี้คนที่มา อยู่จุดนี้นะทุกคน แดดกับเปรี้ยงเลยวะ วัดเดียวกับวัด ที่มีพญานาคเดี๋ยวเราจะไปดูกันด้วยนะว่ามีตรงจุดไหนยังไงนะครับ โอ้โหเฮ้ย ไม่ได้มีเฉพาะคนไทยนะเมื่อกี้เดินเข้ามามีคนต่างชาติด้วยว่ะทุกคน เออ โหเรียกว่าเป็น อะไรที่คนแน่นมากนะครับแล้วนี่ทุกคนเป็น เป็นส่วนจำลองนะครับที่มีพญานาคอยู่เพียบเลยเห็นปะ นี่นี่นี่อันนี้เป็นตู้จำลอง เป็นเหมือนรถแมพหรือโมเดลที่เขาไว้ใช้สร้างนะเนี่ยมีทางเข้าเห็นปะ เออแล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดจริงกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไง แล้วนี่พัดลมขนาดยักษ์ นะฮะแล้วนี่เขาทำอะไรกันวะ ไม่แน่ใจอันนี้เป็นสถานบูชาวัตถุมงคลโหตรงนี้ลมเย็น นะครับลมเย็น อ่ะยิงยาวไปก่อนตอนนี้เสียงกระทึกคึกโครมนะครับสำหรับจุดนี้นะเราจะไปดูกันว่า จุดพญานาคอยู่ตรงไหน ไม่แน่ใจเดินกันไปดูก่อน คนแน่นมากทุกคนหลวงปู่ทวดนะครับนี่ เฮ้ยมีฮิปโปด้วยอ่ะ มี หมูเด้งก็มี <laughs> ลาบูบูยังมีเลย เรามาถ่าย feel บรรยากาศนะถือว่ามาเก็บภาพให้ทุกคนได้ดูว่า ตอนนี้เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับ วัดดอนใหญ่ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับให้ขึ้นไปสักการะบูชาข้างบน เออ ดอกไม้ธูปเทียน เนี่ยเป็นวัดที่มีลาบูบูยืนอยู่หลังช้างด้วยนะทุกคนเห็นไหม <laughs> ลาบูบู นี่ฮะก็มีคนมาถ่ายรูปมาเก็บ feel บรรยากาศนะครับผม โอ้โหเฮ้ยคนแน่นมากๆเลยอ่ะเออ ลาบูบูมาไงทุกคนเรา เดิน เข้าไปบริเวณด้านในกันดูดีกว่าไป ไปที่องค์ประธานกัน ก็ ระหว่างทางก็จะมีเป็นซุ้ม ทางขึ้นนะก็จะมี กันแดดนะครับให้ทุกคน ไม่ร้อนนั่นเองนะครับ โอเคขึ้นไปสักการะพระประธานกันก่อน
เพราะบางคนทำหกแล้วไม่บอกเจ้าหน้าที่
โอ้โหแดดร้อน
เขาก็ไม่ได้ไปซับให้มันแห้งเร็วๆ
ร้อนขามาก ไป
หกแล้วหนีเลย
อ่ะ
ไม่ได้กำหนดราคา
ว้าว คนแน่นเลยครับทุกคนตอนนี้นะ นี่เป็นพระประธาน นะครับแล้วก็จะมีเป็น นี่ฮะเป็นรูปเหมือนนะครับ
ใครเอาน้ำมนต์นะเวลาตักอย่าให้เหลือไปถังจะเทคืนนะถ้าใครเอาน้ำมนต์
เป็นรูปเหมือนของพระ
ไม่ใช่เอาน้ำไปน้ำอื่นไปเทคืนในโอ่งน้ำมนต์มันเสียเสียหมดเลยไม่เป็นน้ำมนต์แล้ว
นะครับนี่ฮะ นี่เป็นเกจิอาจารย์ทั้งหมดเลยนะครับหลวงพ่อแก้วนะครับผมหลวงปู่ทวดหลวงพ่อเงินนะครับนี่
ใช่ลูกนี้ลูกแรกเหลือเก้าลูก
นี่ครับ
แลกกันหรือเปล่า
ก็มี สาธุชนมาเพียบเลยเห็นไหม นี่ก็เดินวนออกมาทางฝั่งนี้นะครับแปะลูกนิมิตเมื่อกี้เราขึ้นมาสักการะกันแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวลงไปบริเวณด้านล่างเดี๋ยวเราไปดูจุดต่างๆของทางวัดด้วยนะครับว่าเป็นยังไงอากาศก็ค่อนข้างร้อนนะ โอ้โหร้อนว่ะ พื้นโคตรร้อนเลย พื้นร้อนมากก็ขอเป็นแนว travel นะวันนี้คือไม่ได้มาถ่ายคลิปที่เป็นแนว ยุคสมัยสักเท่าไหร่นะฮะเก้าสิบเนื่องจากวัดนี้ตอนนี้เป็นมีมของ อ่าคลิป นะครับไวรัลสำหรับพญานาคนะเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยจุดที่เป็นพญานาคว่า อยู่ตรงไหนยังไงมีคนมากันเยอะนะครับน่าจะตามคลิปจาก TikTok มากันแหละผมว่านะแล้วก็เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมเนี่ยที่ทำขึ้นมาก็ค่อนข้างสวยงามครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันจุดต่อไปเลยไปไปกันต่อเดินเข้าไปข้างในนะครับ โอ้โห เฮ้ยแต่ทุกคนครับ เท่าที่เราเดินเข้ามานะต้องบอกว่าไม่ได้มีเฉพาะคนไทยครับยังมีคนประเทศเพื่อนบ้านนะหลากหลายประเทศมากที่เข้ามาในนี้นะครับเมื่อกี้เราลองฟังเสียงที่พูดคุยเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่คนไทยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโบสถ์นะครับที่อยู่ตรงกลางของวัดดอนใหญ่ก็จะมีเป็นกองเราก็จะมาตีกองกันซะหน่อยนะครับตีได้ป่าวะไม่แน่ใจ ตีกองหน่อยเราไปจุดต่อไปครับของวัดดอนใหญ่นะครับเป็นสถานที่ ที่เป็นวัดนะครับแต่ว่าข้างในก็ยังมีขอเชิญให้อาหารเต่านี่อยู่บริเวณจุดนี้เราก็ไม่เคยมาเนี่ยมาครั้งแรกเลยนะครับเนี่ยดูเต่าโอ้โหเต่าเต่าโคตรเยอะ นี่มัน ดงเต่าแบบ เยอะจริงๆนะฮะเนี่ยดู โอ้โหดูดิทุกคนเต่าบานเลยว่ะ เป็นซุ้มแบบนี้ทุกคนแล้วก็ให้ถ่ายรูปนะมีแมวเหมียวอยู่บริเวณจุดนี้แล้วก็มีทางขึ้นไปบริเวณด้านบนแล้วนี่เป็นปลาคาร์ฟนี่เด็กๆก็มาป้อนอาหารกันเห็นไหม ป้อนอาหารปลาคาร์ฟ แล้วแต่บริจาคนะครับนี่ แล้วแต่บริจาคจัดไปก็เอาไปป้อนนะครับอาหาร ปลาเด็กๆก็มาป้อนอาหารปลาคือที่นี่ดีตรงไหนรู้ว่าคือเขาไม่ได้ระบุเรื่องของจำนวนเงิน ในการที่จะให้อาหารปลานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตามกำลังศรัทธานั่นเองหยอดตู้ นะครับดีนะคือผมว่าไม่มีการเรียอะไรก็แล้วแต่เราเลยปลาคาร์ฟ ปลาเพียบเลยทุกคน เด็กๆก็จะสนุกสนานกันนะจุดเนี้ยก็มาให้อาหารปลากันคือตอนนี้เรามาถ่ายเอา feel บรรยากาศนะทุกคนก็อยากให้รู้ว่าจุดไหนมีอะไรอยู่ภายในวัดดอนใหญ่เดี๋ยวเราจะไปดูพญานาคกันตอนนี้เราเจอโรงเรียนเป็นโรงเรียนไม้นะผมเชื่อว่าน่าจะเก่าแก่มากๆเป็นโรงเรียนวัดดอนใหญ่น่าจะเป็นโรงอาหารในช่วงวันปกติครับแล้วก็จะเป็นเดินยาวเข้าไปเห็นปะมีร้านกาแฟร้านอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายตอนนี้เรามานั่งรอรถรับส่งเป็นจุดที่รถจะมาจอดนะครับบริเวณจุดนี้โอ้โหมาจอดบานเลยทุกคนอ่ะไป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 เอาล่ะตอนนี้กำลัง ออกเดินทางครับทุกคนไปที่พญานาคนะครับคือพญานาคกับวัดดอนใหญ่จะอยู่กันคนละฝั่งครับแล้วก็จริงๆคนแบบไม่ใช่คนไทยอ่ะ ผมเห็นแล้วเยอะมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราก็จะเข้าตรงจุดนี้นะก็จะมีทางเจ้าหน้าที่มาคอยดูแล อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลานจอดรถนะฮะแล้วก็คิดว่าพญานาคอยู่นู่นนู่นเห็นป่ะเมื่อกี้เราเดินไปสักการะวัดดอนใหญ่จริงๆขับรถเข้ามาตรงจุดด้านในก็ได้นะเพื่อที่จะ ไปต่อที่จุดพญานาคก็ได้นะแต่วันนี้ไม่มีฝนโชคดีหน่อยครับแล้วก็ท้องฟ้าแจ่มใสมากๆครับเหมือน guideline พาทุกคนมานะคือจริงๆตัวพญานาคเองก็คืออยู่จุดที่เป็นลานจอดรถครับไม่ได้อยู่จุดที่เป็นวัดดอนใหญ่อันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ นี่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 โอ้โหเฮ้ย สวยสวยสวยทุกคนนี่ฮะ
ครับแนะนำให้ไหว้ขอพรในจุดแรกนี้กันก่อนนะคะชุดบูชาพ่อปู่แม่ย่าจะอยู่ในโต๊ะสีเขียวนะคะเป็นบายศรีพญานาคกับธูปมีตามกำลังศรัทธานะคะ
นี่ถึงแล้ว ลงลงลง ถึงแล้ว พญานาค นะครับ นี่ฮะจุดที่อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะนี่พญานาคไปเราเข้าไปกัน
เดินตรงมาหามาหากันก่อนที่โต๊ะสีเขียวเลยจ้า
อันนี้เป็นจุดที่เอาไว้ทำบุญนะครับแต่ว่าน้ำไม่มีละเป็นน้ำมนต์ ว้าวคือคนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ
ท่านที่มาใหม่นะคะเชิญเลยนะคะท่านที่มาถึงลานพญานาคแล้วนะคะ
นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน
ที่ยังไม่ได้ไหว้ขอพรในจุดแรกนี้นะคะแนะนำให้เดินตรงมาที่โต๊ะสีเขียวด้านนี้กันก่อนนะคะ
คือมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ เอาจริงๆนะคือเป็นจุดที่
ก่อนที่ท่านจะเดินลอดบ่วงเข้าไปด้านในนะคะด้านในจะไม่มีจุดไหว้ขอพรพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะคะ
พญานาค ไป
จะมีแค่จุดแรก
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ยังไงมาก็ต้องลอดจุดนี้นะทุกคนเพราะว่า มันเป็นจุดที่เขาสร้างมาให้เราเดินเข้าไปที่จุดด้านในสุดครับซึ่งมีรูปปั้นของพระพุทธรูปอยู่บริเวณด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเราจะเดินถอยหลังกันทำไมวะเนี่ยเอาปะปะปะ ยิงยาวกันเข้าไปก่อนนะครับสำหรับตัวที่เป็นช่องลอดนี้นะ คือต้องบอกว่ายังสร้างไม่เสร็จว่ะทุกคน ยังสร้างไม่เสร็จนะครับนี่ฮะก็เป็นจุดที่เขาคิดว่าน่าจะมีการนำ น้ำนะครับเนี่ยมาถมหมดเลยแต่ตอนนี้คือเขากำลังสร้างเสาอยู่บริเวณด้านล่างนะเป็นเสาปูนอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็เหมือนกับ ก็จะมีเป็นน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นน้ำหมดเลยครับตรงบริเวณจุดนี้นะซึ่งอาจจะมีศาลาที่ทำเป็นบ้านพักหรือกุฏิอยู่บริเวณรอบๆนะครับทุกคนโอ้โหทุกคนสวยนะคือถ้าทำเสร็จอะสวยนะฮะตอนนี้ยังไม่เสร็จแต่ว่าเป็นอุโมงค์ลอดเข้าไปครับเรามาอยู่จุดกึ่งกลางครับทุกคนตอนนี้ก็มีจุดนี้นะที่ สวยงามมากๆเลยนะครับนี่โยนเหรียญนะครับให้คนโยนเข้าไปบริเวณด้านในเนี่ยฮะการบริจาคการบูรณะวัดนะครับก็ใช้วิธีการโยนเหรียญแบบนี้แต่ตอนนี้คือทุกอย่างยังสร้างไม่เสร็จนะเชื่อว่าด้านหน้านี่น่าจะเป็นอาสนะที่เขาสร้างไว้สำหรับให้คนมากราบไหว้แต่ว่ายังไม่เสร็จครับนี่ยังไม่ได้ลาดปูนเลยนะก็ เรียกว่ายังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างกันอยู่นะฮะเฮ้ยคือแบบ จุดกึ่งกลางนะครับเนี่ยฮะทำเป็น พญานาคแบบนี้นะฮะมีหลายหัวมากนะครับอ่าโอเค ยิงยาวกันเข้าไปก่อนนะครับโอ้โหนี่คนเข้ามากันแห่เข้ามาเพียบเลยนะครับนี่ เอาล่ะ ยังไปกันต่ออีกครับยังไม่หยุดนะครับ อันนี้มาอยู่จุดกึ่งกลางเฉยๆครับแต่ว่ามันยังเป็นทางเดินที่ยิงยาวตรงเข้าไป สู่จุดพระประธานนะครับอยู่ด้านใน คือฝั่งนี้ต้องบอกว่าก่อสร้างยังไม่เสร็จนะแต่ว่าเขาเปิดให้ทุกคนเข้ามา สักการะแล้วนะครับ ก็จะมีด้านซ้ายเนี่ยที่ผมเห็นมาจะเป็นพวกแนวเสื้อผ้าหน้าผมนะซึ่งไม่รู้ว่ามีของมือสองขายด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าตอนนี้ที่เข้ามาแน่ๆแล้วก็คือด้านในเนี่ยฮะที่เป็นมีมของหลายๆช่องนะที่มากันติ๊กตง ติ๊กต็อก อะไรมาทำกันเพียบนะฮะบอกเลย ก็จะเป็นจุดที่เป็นพญานาคน่ารัก <laughs> ก็เรียกพญานาคน่ารักนะครับโอ้โหพญานาคน่ากลัวสุดๆอันนี้น่ากลัวมากเลยอ่ะ อันนี้น่ากลัว ดูหน้าดิ โอ้โห
เสียงเลข
พญานาคถ้ามาวันปกติผมว่าน่าจะเหมาะนะครับแต่ว่าอันนี้มาช่วง
ที่ความรัก นะครับที่พญานาคเกี้ยวก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
วันที่เป็นวันหยุดอะทุกคนก็คนกันแน่นอย่างนี้เลยนะฮะทุกคนอันนี้เป็นภาพบรรยากาศ feel ล่าสุดที่
สามารถนำเหรียญหยอดไปที่ทองดวงใจ แล้วก็การผูกผ้าหนุนดวงนะครับชื่อนามสกุล
มาถ่ายทุกคนได้ดูนะสำหรับ ช่อง YouTube นะครับผมอ่ะอันนี้เป็นจุดกึ่งกลางแล้วนะครับสำหรับจุดที่เป็นพญานาคนะครับ
นะครับเราก็จะไปผูกดวงที่เสาหนุนดวงเสากลางองค์พระพุทธองค์ เจ้าของเราก็ขอตั้งใจให้เป็น
อืม ตรงนี้ก็คนถ่ายกันเยอะนะ
ธรรมคุณสังฆคุณ
อ่ะมาดูกันมาดูมาดู
นะครับที่ปรารถนามีโอกาสได้กราบขอพร
โอเค เออเออ
ให้เป็นมงคลศรัทธาบารมีนะครับเป็นมงคลศรัทธาบารมีนะครับของกลางอยู่ที่วัดทั้งหมดเลยครับก็ถวายพระอาจารย์ไว้นะครับ
ยิงยาวมาจน อยู่ในจุดที่เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้นะครับ ก็คือจุดกึ่งกลางนะครับนี่ฮะเป็นพระปรางเปิดโลกนะครับ
ของที่ท่านลืมไว้ เราได้ก็ไป ทวงได้เลยนะครับ
อยู่บริเวณจุดตรงกลางของสถานที่แห่งนี้นะฮะอันนี้เป็นคาถาบูชา
ไปหาพระอาจารย์ได้เลย นะครับสิ่งสำคัญก็ให้เป็นสังฆคุณที่
พระพุทธเปิดโลกนะฮะก็จะมีคาถาบูชาอยู่บริเวณจุดนี้แล้วก็มี
ปรารถนาเดินทางมาในสถานพลังบุญการธรรม
เป็นแนว ทอดพระป่าด้วยนะครับนี่
ให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่
แล้วก็จะมีพญานาคนะครับที่เป็นมีมของ
ปรารถนาเดินทางมานะครับ
ช่องต่างๆที่มาทำกันนะฮะ
ให้ท่านเขียนชื่อนามสกุลลงอธิษฐานนะครับแล้วก็ไปขอพร
นอกจากพญานาคแล้วยังมีเป็นคล้ายๆกับโอโรจิมารุด้วยมันใช่เปล่าวะ ไม่แน่ใจ
ผูกเสาหนุนดวงที่
คือ มีงูด้วยทุกคนเฮ้ยมันอันนี้ไม่เหมือนพญานาคนะเหมือนงูมากกว่า
เสากลางที่พุทธองค์ยืนประทับ นะครับอยู่ประทับอยู่นะครับท่านสามารถที่จะไปผูกเสา
นะครับไม่แน่ใจ โอ้โหเฮ้ย แต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนพญานาคจริงๆนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นพญานาคทั้งหมดเลยนะครับนี่
หนุนดวงไว้นะครับก็ฝากชีวิตตัวของเราให้กับพุทธองค์ได้หนุนชะตาหนุนชีวิตหนุนตัวเราให้มีความสุข
โอ้โหเฮ้ย โหยตัวนี้สวยมากทุกคนแต่ตอนนี้เหมือนยังทำไม่เสร็จอ่ะเออ
ความเจริญความปรารถนาที่ดีที่งามก็ขอให้เป็นอมงคลศรัทธาบารมีนะครับมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
นี่ฮะ เห็นปะ พญานาค พญานาค
อาเซียนทายโยนเหรียญกล่องดวงใจก็เกิดขึ้นความรักความปรารถนาที่องค์พญานาคเนี่ยนะครับขอเรียนเชิญเลย
พญานาค ทุกคนดู โอ้โห พญานาค พญานาค
ท่านหยิบได้เลยนะครับสีประจำวันเกิดของเรานะครับเราเกิดจากอะไรก็
พญานาค พญานาค
ตั้งใจให้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่โปรดปรารถนาเดินทางมาในสถานพลังบุญการธรรมให้เป็น
พญานาค พญานาค
มงคลนะครับ
เดินวนหนึ่งรอบนะฮะเพื่อเป็นสิริมงคลเมื่อกี้เราไปเดินด้านหลังกันแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจุดนี้
ที่สีแดงจันทร์สีเหลืองอังคารชมพูพุธสีเขียว นะครับพฤหัสบดีสีสาสุกสีฟ้า
คือต้องบอกว่าพญานาคหัวแต่ละตัวเนี่ย
เสาสีม่วงสีประจำวันเกิดสีมงคลของเรา
เรียกว่าแทบจะไม่เหมือนกันเลยครับก็เรียกว่า มาจาก
นะครับก็เรียนเชิญเลยนะครับพี่น้อง
นวนิยายหรือว่ามาจาก
ตั้งใจมีโอกาสได้กราบขอพร
เขาเรียกว่า วรรณคดีนะฮะต่างๆอันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับพญานาคที่มีความเป็นปลาอยู่นะครับเป็นหัวเป็นปลาแล้วก็มีคนกำลังโยน
นะครับเสริมมงคลสิริมงคลได้เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณที่ ปรารถนาที่ดีที่งามก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
เหรียญนะครับเพื่อที่จะให้ตกลงไปตรงตัวไข่ทองหรือเป็นบัวทองอยู่บริเวณตรงกลางนั่นเองนะฮะมีไดไอด้วยทุกคน
นะครับก็เป็นจุดสำคัญนะครับ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
จุดแรกที่ท่านเดินทางมาแล้วนะครับจุดแรกก็จะเป็นการขอพร
คือโคตรแบบ โคตรสุด อันนี้สุดจริงอันนี้เรามาอยู่ด้านหลังกันแล้วนะเหมือนเราได้มาอยู่แบบจุดที่เป็น
นะครับหนึ่งก็จุดที่พระเจดีย์จะมีลูกแก้ว
วังมัจฉาของพญานาคจริงๆอ่ะเออเขาทำถึงนะ
นะครับสีแดงอยู่นะครับก็อยู่ด้านบนแก่ตัวเราครอบครัวของเราได้ปรารถนาเดินทางมาในสถานพลังคุณการธรรมก็ขอ
นี่โยนเหรียญโยนเหรียญ
ขอบารมีจง
เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งนะครับเอาล่ะเราจะไปบริเวณด้านข้างนะเขามีจุดที่เป็น ไฮไลท์อยู่อีกจุดหนึ่งก็คือการมาขอหวยนะครับแล้วก็จะมีคนขายหวยมาขายนะครับคือเรียกว่าครบวงจรสำหรับการมาขอพรขอหวยแล้วก็จุดนี้ครับเป็นร้านช่างปั้นนะครับซึ่งเป็นของที่ระลึกที่มาขายอยู่บริเวณจุดด้านข้างของสถานที่แห่งนี้โดยการมีเฮ้ยกล่อง ดูดิ พญานาคนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เลยนะครับตัวเล็กนี่ร้อยห้าสิบบาทครับทุกคนเป็นของที่ระลึกของสำหรับที่นี่นี่กลายเป็นแบบขวัญใจเด็กๆไปแล้วนะครับตอนนี้นี่ฮะ เป็นกล่อง <laughs> เป็นกล่องของที่ระลึกแล้วก็จะมีนี่ฮะเป็นชุดนะฮะเนี่ยเรียกว่าทำกันแบบเป็นชุดที่ระลึกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปไวรัล TikTok ที่มีอยู่ตอนนี้แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เป็นร้านของที่ระลึกเหมือนกันครับแต่ตอนนี้คือร้อนโคตรๆนะครับแล้วก็มีร้านขายน้ำอยู่ตรงนี้นะทุกคนใครมา จบก็ซื้อได้วันปกตินี่ก็เปิดปกติใช่ไหมฮะ
ปกติครับ
อ๋อแล้วก็ขายแบบนี้ก็ปกติเลย
ปกติครับ
แต่คนจะไม่เยอะขนาดนี้
เออจะเยอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อเยอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับว่าธรรมดาก็จะมา
ครับ
เรื่อยๆ
มาเรื่อยๆครับผม
แต่มาทั้งวันนะครับ
สิริมงคล
เรียกว่ามากันตลอดยี่สิบสี่เลยเปิดถึงกี่โมงครับตอนนี้
ใช่ครับ เออสามทุ่มครับ
สามทุ่ม
ใช่ครับ
ดึกมากสามทุ่ม
ครับ
โอเค
สามทุ่มจ้ะ
ครับผม
มีได้ของเก่านะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเอาติดตามช่องผมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs> ตามช่องเราด้วยอ่ะ
ได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรแต่
เฮ้ย โอเคเลย อ่ะโอเคเราร้อนมากครับตอนนี้เราก็มาจบกันที่น้ำอัดลมนะครับมาอุดหนุนร้านพี่ก็ได้นะอยู่บริเวณจุดนี้ แล้วก็มีนี่ฮะเป็นขายเสื้อผ้าหน้าผมเต็มไปหมดเลยอ่ะดูเห็นปะ ตัวละร้อยยี่สิบครับ
ขอเรียนเชิญเลย
ร้อน อากาศร้อนแต่ว่าฝนเหมือนจะมาว่ะ
มงคลก็
เหมือนลบอบอ้าวนะทุกคนอืม
ได้เลยนะครับ
นี่ฮะก็จะเป็นลายชุดต่างๆมีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่างเรียกว่ากางเกงช้างก็มีนะแต่เป็นลายแบบว่าไม่ใช่ช้างก็มีราคาหนึ่งร้อยนะครับเริ่มต้นหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเรียกว่ามาซื้อกันได้ครบชุดเลยนะครับสำหรับอยู่จุดด้านข้างตรงนี้แล้วก็มีของเล่นขายด้วยว่าเฮ้ยมีกองด้วยเหรอ ใช่ป่าวะไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยแต่งานโอเคเลยนะเนี่ย เออเป็นแบบไดโนเสาร์อะ
ที่มีโอกาสได้กราบ
อันนี้เป็นงานแบบ
นะครับพัฒนา
อันนี้งานมือหนึ่งเลยใช่ไหมครับ อ๋อสามสิบบาททุกคน เป็นไดโนเสาร์หมดเลย
มรรคผล
เออมีลายต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้มันกระดิกได้หมดเลยป่ะครับ
กุศลได้กราบไหว้
แปลงร่างเหรอครับแปลงเป็นอะไรฮะหุ่นยนต์
มงคลด้วย
อ๋อแปลงเป็นหุ่นยนต์ได้เออเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่มีโคมไฟสวยๆพระมหา
สามสิบบาท ไดโนเสาร์แปลงร่างหุ่นยนต์อันนี้เป็นเหมือนสไปโนซอรัสเปล่าวะ
นะครับเป็น
เออไดโนซอรัสนะครับฟันนี่ไดโนเสาร์ สามสิบบาทมีหุ่นทรานส์ฟอร์เมอร์ด้วยว่ะทุกคนหุ่นยนต์แปลงร่างหมดเลยครับนี่
โอกาสได้เกิด
เฮ้ยน่าสนใจนะเออโดยเฉพาะไอไดโนเสาร์เนี่ยน่าน่าสนนะ สามสิบบาทเนี่ยฮะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ไม่มีพญานาคแปลงร่างนะครับตอนนี้เป็นแบบแนวไดโนเสาร์ทั้งหมดเลยมีแต่คล้ายๆพญานาคว่ะเบเบดไม่มีใช่ไหมครับอ๋อไม่มีเบเบดตอนนี้กำลังดังเลยครับเบเบดนะครับ
ขอ เรียนเชิญ
เบเบดพลังมังกรฟ้านะครับเบเบดพลังเต่าขนองอะไรไปกันใหญ่แล้วมันมีกี่ลายอะครับไดโนเสาร์
นะครับขอตั้งใจ
สี่ใช่ไหม
ที่ขอเป็นมงค นะครับพี่น้องตั้งใจ
เอาจริงเหรอ เฮ้ยไดโนเสาร์แบบเอาสี่ตัวมารวมกันเป็น Transformer ได้
บุญใดก็ขอบาร
เดี๋ยวช่วยช่วยช่วยมาดูให้มันไม่ซ้ำได้ไหมครับ
มีที่
ดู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 ให้ผมหน่อยได้ไหม เอาไปต่อเล่นกันดีกว่าทุกคนอันละสามสิบบาท คือราคามันเขียนว่าร้อยยี่สิบเก้านะ
ที่เดินทางมาแล้ว
ครับครับครับ
สุดยอด
เอาแบบให้มันครบต่อเป็นตัวใหญ่ได้ครับ อ่าโอเค เอาอันนี้เลยฮะ ใส่ถุงเลย
แล้วก็มันจะมีตัวต่อ สุดเนี่ยค่ะพี่
อ๋อ ข้างข้างล่างมีตัวต่อด้วยโอเค
ใช่มีวิธีต่อ จะรวมกันเป็นตัวนี้
โอเค น่าสนใจ น่าสนใจ <laughs> เอาไปต่อเป็นตัวใหญ่ได้หนึ่งตัวครับทุกคน น่าสนุก
ขอบคุณนะคะ
ได้ได้ Transformer หุ่นไดโนเสาร์มา อันนี้เป็นของเล่นราคา ห้าสิบบาท สามสิบบาท อันนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กหมดเลยครับ นี่ โอ้โห บาคุกันนะฮะ นี่ แล้วก็มีเสื้อผ้าไดโนเสาร์
แล้วนะครับ
อันนี้เป็นชุดเด็ก เฮ้ย ปิกาจูมีขายด้วยเลยเห็นไหมปิกาจูนะครับ โอ้โห ข้างล่างนี่แบบเพียบเลยอะ ฟูจิงิดาเงะอะไรเงี้ย นี่ฮะ อีวุยก็มีนะ เออ ลาโอลูนะครับ โอ้โห มีครบเลย เฮ้ยยี่สิบห้าบาท โอ้ my god นะครับ นี่ฮะยี่สิบห้าบาทก็มีเพียบเลยอะ ราคาประหยัดย่อมเยามากครับ แล้วก็นี่ฮะซื้อกันเพียบเลย ยี่สิบห้าบาทเองทุกคน แล้วนี่เป็นทางเดินด้านข้างครับ เดินออกไปจุดที่เป็นด้านหน้าที่เรามากันเมื่อสักครู่นะ ผมมาวันอาทิตย์คนแบบหนอนมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะคนไทยมานะ มีเพื่อนบ้านมีประเทศข้างเคียงมากันด้วยนะ จะมีอยู่สองศาลานะครับ ก็จะมีศาลาปู่สมเฝ้าทรัพย์ แล้วก็ศาลาพญานาคนะฮะ อันนี้เป็นปู่ศรีก็จะมีแบบเหมือนเป็นอาสนะที่เป็นพญานาคทั้งหมดเลยครับ นั่งอยู่นะครับ ก็คือเก้านาค นี่ฮะ แล้วก็มีขายแว่นตาอยู่ตรงซ้ายมือ ยังไงวะเนี่ย <laughs> นี่ฮะมีคาถาบูชานะครับ นี่ คาถาบูชาอยู่บริเวณด้านขวาก็ท่องกันนะครับนี่ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้คือเลขเหรอ อ๋อ นี่ครับ บอกเลข <laughs> ใช่ไหมเลขใช่ไหม โอ้โหเฮ้ย คือเรียกว่า on demand นะครับทุกคน มีทุกอย่างที่เราสามารถจะ มาดูกันได้โอ้ยเลขขึ้นจริงนะ เลขขึ้นจริง ก็แต่ละคนเลขไม่เหมือนกันนะครับ นี่ ก็แล้วแต่ว่าจะผูกดวงกันยังไงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน อันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับ แต่ว่า ก็ลองมาทำกันดูว่าศักดิ์สิทธิ์จริงไหมก็ลองมา ดูกันเอง แล้วก็บริเวณจุดนี้ เป็นจุดที่มีขายแบบว่า snack แล้วก็ของกินตลอดแนวเลยนะครับนี่ฮะยิงยาวไป ก็จะเป็นจุดที่เป็นร้านอาหารหมดเลยอะนะครับเนี่ยฮะยิงยาวไปคนก็เริ่มหิวแล้วเพราะตอนนี้เที่ยงตรงไว้ทุกคนแดดกลางหัวเลยซึ่งมีเมฆฝนฝนกำลังจะมาบอกว่าไม่แน่ใจ นะครับแต่มีน้ำขายแล้วหนึ่งแล้วก็มีไอติมนะฮะนี่คือตอบโจทย์ของอากาศร้อนแบบนี้มากๆนะครับแล้วนี่ก็เป็นกินไหมโตเกียวร้านโตเกียวแต่มีลูกชิ้นปิ้งขายด้วยนะครับนี่ฮะก็แบบว่าขายกันแบบ ไฮบริดเลยครับทุกคนนะฮะร้านโตเกียว โตเกียวขายลูกชิ้น ไฮบริดมากแล้วก็จะมีเป็นนี่ฮะ หมี่ต่างๆนะครับนี่ แล้วก็มีพวกข้าวเหนียวหมูหวานหมูหยองอะไรต่างๆนะครับอันนี้เป็นข้าวนี่แล้วก็มีข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบปะป๋านะครับอันนี้เป็นผลไม้สดครับแล้วก็มีมะพร้าวมีร้านก๋วยเตี๋ยว ข้าวมีลูกชิ้นนึ่งนะครับนี่ ลูกชิ้นนึ่งน้ำจิ้มรสเด็ดอันนี้ก็จะเป็น snack ละนะครับ ก็ยิงยาวไปมีของเกี่ยวกับพวกแนว ของชำร่วยขายของที่ระลึกนะครับยี่สิบบาท ขายอยู่บริเวณจุดนี้ด้วยนะครับนี่ฮะยิงยาวไปมีพระบูชาด้วยนะครับ แล้วก็มีเป็นน้ำอันนี้มีเยลลี่ท็อปปิ้งใส่ได้ด้วย อันนี้เป็นลูกชิ้นทอดทั้งหมดเลย นะครับยิงยาวไปกันก่อน แล้วก็ แล้วก็เป็นอาหารแบบว่าเป็นข้าวแกงตักนะครับทุกคนนี่แล้วก็จะมีเป็นผลไม้ยิงยาวไปเรื่อยๆครับทุกคนเราก็มาอยู่ตรงทางออกนะครับสำหรับจุดนี้ก็มาอยู่กันจุดทางออกก็นี่ฮะแน่นอนมีขายหวยกันอยู่บริเวณจุดนี้นะและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับช่อง JinnyRetroGame นะฮะวันนี้เราก็พาทุกคนเดิน long shot คลิปยาวมาตั้งแต่วัดฝั่งด้านอีกฝั่งของถนนนะเราก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับโดยมีรถบริการวิ่งมาเดี๋ยวเราจะนั่งรถเนี่ยไปที่รถกันแต่ว่าเดี๋ยวขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับก็ข้างนอกเนี่ยบริเวณจุดด้านซ้ายมือก็จะมีขายของที่ระลึกนะฮะแล้วก็มีพวกแนวของที่มีการมาตั้งซุ้มอยู่บริเวณด้านหน้านั่นเองก็วันนี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง JinnyRetroGame ด้วยวันนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีครับขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถโอ้ my god เรากำลังเดินทางไปที่ รถนะทุกคนตอนนี้คือคนแน่นจนแบบผมต้องมายืนอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็น feel บรรยากาศนะทุกคนมาเก็บให้ทุกคนได้ดู กับวัดดอนใหญ่ปทุมธานีนะไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลย มาได้ตลอดครับเขาบอกว่าเปิดทุกวันน่ะแล้วปิดสามทุ่มทุกคน มากันเออปิดสามทุ่มนะ เป็นวัดที่น่าสนใจมากๆครับเพราะว่ามี พญานาคน่ารักนะหมอพาเด็กๆมานะครับจริงๆพญานาคน่ากลัวหลายตัวนะแต่ว่ามันจะมีมีมอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นพญานาคตัวเล็กนะทุกคนเออโอเค อ่าจอดเลยครับจอดเลยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยไปละ